เอากาสวัสดีนะครับเพื่อนๆเนาะเอาในช่วงบ่ายๆนะครับเพื่อนๆเนาะเฮากาซีมาพอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาก็จะไปเที่ยวลาวกันนะครับเนาะนะครับผมสาวลาวคนสวยนะครับผมสำหรับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับผมก็มาเต็มๆเนาะนะครับผมในงวดวันที่ยี่สิบห้าวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับเฮาฟันไปที่สามแปดไม่มานะครับเนาะ มาตัวนี้นะครับห้าแปด ตัวเดตัวเก่าตัวเดิมนะครับเนาะตัวเก่ามาตัวเก่านะครับ นะครับเนาะไปที่ห้าแปดตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวเดิมนะครับเนาะนะครับผมก็ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ ห้าแปดนะครับเนาะเพราะว่าเลขออกไปที่สองห้าแปดนะครับสอง ห้าแปด ข้างล่างออกแปดสอง ตัวเก่านะครับแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับสองแปดห้าแปดน้องงวดติดก่อนนั่นนะครับงวดล่าสุดนี่ห้าแปดแปดสองนะครับเนี่ยนะครับเนาะมันออกออกตัวกลับนะครับตัวเดียวกันเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับผมก็มันก็มีเลขอยู่ทั้งหมดสิบสองคู่เนี่ยครับสิบสองคู่เนาะนะครับเข้าหายไปที่สามแปด นะวิ่งแปดนะครับก็เข้าไปที่ แปดนะครับเนาะแปดก็มาที่ บนล่างเลยนะครับเนาะนะครับให้วิ่งแปดนะครับเนาะก็มาที่ หน่วยบนแล้วก็สิบล่างนะครับเนาะก็วิ่งแปดนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับสำหรับใน งวดนี้นะครับเนาะสีใดเป็นตัวใดเดี๋ยวเฮาสีไปเบิ่งนะครับเนาะ หนึ่งสองสามสี่และห้านะครับเนาะสำหรับใน เมื่อนี้เลยนะครับเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันพุธนะครับเนาะนะครับวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับไปที่สูตรที่หนึ่งและสองนะครับเนาะหนึ่งและสอง นะครับ ในงวดนะครับเนาะที่ผ่านมานี่ก็งวดที่ร้อยสองนะครับเนาะนะครับงวดต่อไปก็เป็นงวดที่ร้อยสามนะครับ งวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะสูตรที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก สูตรที่สอง เจ็ด แปด เก้านะครับก็ไปที่คู่ห้าแปดนะครับมา ตรงตัวเลยนะครับห้าแปด นะครับมาคู่บนนะครับมาคู่บนนี้นะครับเนาะ นะครับสำหรับ เลข หลักสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองในงวดนี้ได้ตัวเก่านะครับได้ตัวเก่านะครับสูตรที่หนึ่งได้ตัวเก่าสาม สี่ ห้า หกตัวเก่าเลยนะครับ แต่ว่าสูตรที่สองนี่นะครับเนาะ สี่ ห้า หก นะครับ กระที่ส้นกันไปที่สามตัวนะครับสี่ ห้าและหกนะครับ สี่ ห้าและหก ปกติแล้วนะครับ เลขถามันมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะมันก็มักจะเบิ้ลนะครับ มักจะเบิ้ลถ้ามันส้นกันสามตัวแบบนี้มันก็มักจะเบิ้ลนะครับ นะครับเนาะแต่ว่ามันมีงวดอยู่นะครับที่มันชนกันแบบนี้ก็คืองวดที่มันออกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์หก ก็คืองวดนี้นะครับเนาะ นี่นะครับก็ได้ตัวเดียวกันเลยนะครับสาม สี่ ห้า หกแล้วก็สี่ ห้า หก เลขออกเจ็ดศูนย์หก หกมาตัวเดียวไม่เบิ้ลนะครับแต่ไปเบิ้ลเจ็ด เจ็ดนะครับข้างล่างนะครับเนาะไปเบิ้ลล่างเจ็ด เจ็ดนะครับ ตัวที่เป็นตัวชนโบเบิ้ลนะครับไปเบิ้ลตัวอื่นนะครับเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในตัวนี้นะครับถ้าเป็นเลขล่างนะครับเนาะนะครับก็จะมาเบิ้ลนะครับแต่ตัวนี้มันไปแต้มหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเนาะนะครับมีโอกาสมาเบิ้ลสูงมากก็เบิ้ลอยู่แต่ไม่เบิ้ลตัวที่ชนมันไปเบิ้ลตัวที่เป็นตัวอื่นนะครับเนาะเอาเดี๋ยวเขาว่างตัวนี้ก่อนนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งและสองนะครับ นี่นะครับเนาะสูตรที่หนึ่งนะครับไปที่ สาม สี่ ห้า หกนะครับ นะครับเนาะหนึ่งและสองนะครับกาสีชนกันไปที่สามตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งสูตรที่สามและสี่นะครับเนาะสูตรที่สามและสี่ นะครับ สูตรที่สามและสี่นี่นะครับเนาะก็เดินมาเท่ากันนะครับเนาะ กับสูตรที่หนึ่งและสองนะครับเนาะเดินมาร้อยสองงวดเหมือนกันนะครับงวดล่าสุดนี้นะครับเนาะนี่นะครับงวดล่าสุดนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ร้อยสามนะครับเนาะ ร้อยสามนะครับ ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะก็ไปที่ตัวนี้นะครับออกตัวกลับนะครับเนาะออกตัวกลับตัวนี้ก็ไปที่ แปดสองนะครับคือตัวนี้นะครับเนาะนะครับแปดสอง นะครับก็ไปที่คู่นี้เลยนะครับเนาะเป็นตัวกลับนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับ นะครับในสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งศูนย์เก้าแปด นะครับ แล้วก็ สูตรที่สองได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ นะเพราะฉะนั้นมันก็จะชนกันไปที่แปด เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ สามตัวนะครับแปดเก้าศูนย์นะครับเดี๋ยวเราว่างสองสูตรนะครับเนาะสูตรที่สามและสี่นะครับหนึ่งศูนย์เก้าแปด หนึ่งศูนย์เก้าแปด เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าแปดนะครับหนึ่ง ศูนย์เก้าแปด สี่ตัวนะครับ นะครับแล้วก็สูตรที่สี่ก็เจ็ด แปดเก้าศูนย์ นะครับก็จะชนกันไปที่สามตัวนี้นะครับสามตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขนะครับตัวนี้ก็จะชนกันไปสามตัวแปดเก้าศูนย์ตัวนี้เสียหกนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งสูตรที่ห้านะครับเนาะสูตรที่ห้า นะครับสูตรที่ห้าเป็นเช่นไรนะครับเนาะเลขชนกันเยอะมากเลยนะครับเนาะ นะครับสูตรที่ห้านะครับเนาะ สูตรที่ห้า นะครับในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะ แปดเก้าศูนย์นะครับ งวดที่ห้าสิบสองนะครับเนาะห้าสิบเอ็ดแล้วก็ห้าสิบสอง นะครับงวดล่าสุดนี่นะครับได้แปดเก้าศูนย์เลขแปดนะครับเนาะแปดตัวนี้ มาบน แล้วก็มาล่างนะครับ ในตัวนี้เนาะนะครับสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะครับในตัวนี้หนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสองสามในสามตัวนะสูตรที่ห้านะครับหนึ่งสองสามนะครับ ได้ไปที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง และสามนะครับ นี่นะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขนะครับก็จะชนกันไปที่นะครับสูตรที่หนึ่งก็จะมาชนเลขสามตัวนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะจับสามตัวนี้ครับสาม สี่ ห้าและหก นะครับแล้วก็ ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับ แปด เก้า ศูนย์นะครับแปด เก้า ศูนย์นะครับตัวที่ชนนะครับ นะครับแปด เก้า ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเลขก็จะได้ไปที่ตัวนี้นะครับสาม สี่ ห้า หกแล้วก็แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ก็จะไปที่สี่ตัวนี้นะครับเนาะสี่ตัวนี้นะครับสี่ สาม สี่ ห้า หกเพราะว่าชนสามตัวเลขสามมาชนตัวนี้นะครับสูตรที่ห้า สำหรับตัวนี้นะครับก็จะไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ แปด เก้าและศูนย์ นะครับจับคู่กันสิได้สิบสองคู่นะครับเนาะสิบสองคู่นะครับ นะครับสำหรับตัววิ่งนะครับเนาะสำหรับตัววิ่งนะครับเนาะถ้าจะให้เป็นตัวเด่นอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเราเสียเบิ่งในเลขสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนี่นะครับตำแหน่งไหนที่มันเดินดีนะครับไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสูตรหลักนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งถ้าเขาย้อนนะครับถ้าเราย้อนดูนะครับในสูตรที่หนึ่ง นะครับในสูตรที่หนึ่งนี้นะครับเนาะก็จะมาในตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ที่สี่ที่สี่ สาม หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่นะครับสี่ หนึ่ง สอง สี่ นะครับเนาะ หนึ่งนะครับ สาม สี่ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับถ้าย้อนขึ้นไปนะครับเนาะก็จะเป็นสามนะครับสอง สี่ สาม หนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ สี่แล้วก็สี่นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับเนาะก็จะนะครับเนาะในสูตรที่นะครับสี่นี้ นะครับในสูตรที่หนึ่งนี่เลขสี่ตัวนี้นะครับเนาะตัวตำแหน่งที่มาดีที่สุดก็คือนี่นะครับเนาะสาม สี่ ห้า สามตัวนี้แต่ว่าตัวที่มาบ่อยๆก็คือสองตัวนี้ สองตัวนี้นะครับเนาะสองตัวนี้ คือตำแหน่งที่สามและสี่นะครับเนาะ นะครับตำแหน่งที่สามและสี่นะครับเนาะถ้าเป็นสองตำแหน่งนี้นะครับเนาะเราก็จะไปดูในสูตรที่สองนะครับเนาะในสูตรที่สองนี่ตำแหน่งที่เขามาบ่อยๆนะครับคือตำแหน่งไหนนะครับเนาะนะครับเฮากสิจับตามตำแหน่งที่เลขมันเคยเดินนะครับเนาะ ในสูตรที่ สองนี่ครับตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่หนึ่งที่สามนะครับสาม สามนะครับ แล้วก็สามนะครับสองนะครับสอง หนึ่ง สอง สอง สาม นะครับหนึ่งนะครับเนาะย้อนขึ้นไปก็สาม สาม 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 สามนะครับสามนะครับก็มีแต่ตำแหน่งที่สามนะครับเนาะที่เดินดีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับในตำแหน่งนี้นะครับเนาะเราก็จะไปที่ตัวที่ตำแหน่งที่สามนะครับคือตัวนี้นะครับเนาะ ตำแหน่งนี้มีสองอันห้ากับหก นะครับในสูตรที่สองตำแหน่งที่เดินดีคือตำแหน่งที่สามคือเลขหกเพราะฉะนั้นเราก็จะให้วิ่งหกนะครับวิ่ง หกนะครับ บนล่างนะครับเนาะ นะครับแล้ววานที่นี่นะครับเนาะถ้าตัวนี้นะครับเนาะเข้ากับเสี่ยวสาม สี่ ห้า หกมาจับคู่กับแปด เก้า ศูนย์นะครับแปด เก้า ศูนย์นะครับเนาะ นะครับเนาะก็จะได้เลขมาสิบสองคู่นี่นะครับจะได้เลขมาสิบสองคู่นี้นะครับสิบสองคู่นี้นะครับตัวที่เป็นเลขตัวที่มันเด่นนะครับเนาะตัวที่เด่นก็คือหกนะครับเด่นหกวิ่งหกนะครับเนาะเด่นหกเข้าให้วิ่งหกนะครับเนาะนะครับวิ่งหก นะครับ แล้ววานี้เลขในสูตรที่สามและสี่นี่ตัวที่มันเดินดีก็คือสองตำแหน่งนี้นะครับเนาะนี่ครับสองตำแหน่งนี้นะครับ นะครับ ไปนี่นะครับหนึ่งและสองนะครับหนึ่งและสอง หนึ่งและสองนี่ครับเนาะหนึ่งและสองตัวที่เดินดีนะครับเนาะ นะครับตัวกลางนี่นะครับหนึ่งและสองนะครับถ้าหนึ่งและสองนะครับถ้าจะเราจะจับคู่กันนะครับเนาะจับจับชนนะครับ นะครับมันจะชน มีศูนย์มีแปดแล้วก็มีเก้านะครับตัวนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเลขก็จะเด่นไปที่เลขเก้านะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าสองตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เดินดีในสองสูตรนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสอง ตำแหน่งที่หนึ่งและสองนะครับหนึ่งและสองนะครับเนาะนะครับตัวที่มันชนก็คือ เก้านะครับเนาะเก้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะให้เด่นไปที่เก้านะครับเพราะฉะนั้นก็ไปที่คู่หก เก้านะครับ หก เก้านะครับเนาะ ฟันธงไปที่หก เก้านะครับ หก เก้านะครับ คู่เดียวชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวนะครับเนาะคู่เดียวนะครับสำหรับ สาวเราคนสวยวันนี้นะครับเนาะนะครับผม นะครับออกมาเป็นแบบนี้สิบสองคู่แล้วก็อีกคู่นึงนะครับเนาะตัวที่กันก็คือสี่ สี่ ห้า ห้า หก หกนะครับสี่ สี่ นะครับห้า ห้า แล้วก็หก หกนะครับสามคู่นี้ก็คือเป็นคู่ที่นะครับมันก็จะชอบมาเบิ้ลถ้ามันชนกันสามตัวแบบนี้ในสูตรที่หนึ่งและสองในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะมันก็มันมีงวดที่ชนสามตัวแบบนี้แต่มันออกเจ็ด เจ็ดนะครับมันไม่ออกสี่ สี่ ห้า ห้า หกไม่มามาเจ็ด เจ็ดนะครับเนาะนะครับก็ไปที่สิบสองคู่นี้นะครับคู่เด่นฟันธงชุดเดียวคือหก เก้านะครับเนาะนะครับผมอันนี้เป็นคู่ชุดเบิ้ลนะครับเนาะคู่กันนะครับเนาะคู่กันเบิ้ลนะครับไปที่สิบสองคู่นี้นะครับแต่ว่าตัวที่มันเป็นตัวเด่นก็คือตัวนี้นะครับเนาะสี่ ห้า หกนะครับสี่ ห้า หก สี่ ห้า หกก็จะไปที่ตัวนี้สี่ ห้าและหกนะครับนะครับก็จะไปที่เก้าคู่ชุดนี้นะครับเนาะ นะครับเก้าคู่ชุดนี้นะครับ สี่ ห้าและหกนะครับเด่นไปที่หก เก้านะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเจียวเพียงสำนีล่านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะรวมทั้งหมดสิบห้าคู่นะครับสิบห้าคู่นะครับเอานะครับผมอยู่ในมีแห่งแก้มแหลงต้องให้เขาเป็นสุขทุกคนโชคดีไม่ใช่เลยนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นก็เข้าไปที่คู่ห้าแปดตรงๆนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้กาซิด้านเพื่อนไปเลยนะครับแรงว่าเป็นแบบนี้เนาะสาวเราคนสวยวันนี้นะครับหกเก้านะครับเนาะเอานะครับผมกาซิด้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ